สวัสดีค่ะ แอดหวานจากแฟนเพจ WANSUGAR Love Chinese Novel and Series มาพบกับทุกท่านนะคะ ที่สนใจดูซีรีส์จีนก่อนซับไทยพากย์ไทยออกนะคะ ก็วันนี้แอดหวานมาต่อตอนที่ 32 ของซีรีส์จีนเรื่องหมาป่าจอมราชันนะคะ thewolf ตอนที่ 32 นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ Subscribe ให้กำลังใจแอดหวานนะจ๊ะ ใจความสำคัญของตอนนี้ก็คือโป๊หวังนะคะ หรืออีกชื่อหนึ่งที่เพื่อนๆจะได้ยินกันบ่อยๆในเรื่องก็คือชูโยวเหวินนะจ๊ะ สงสัยว่าองค์หญิงผิงเซียนคนนี้เป็นตัวปลอมค่ะ ก็ส่งคนสนิทนะให้ออกไปตามหาจิตรกรวาดรูปนะคะขององค์หญิงคนนั้นมาให้ได้นะคะ เพื่อมายืนยันว่าคนนี้เป็นคนเดียวกับองค์หญิงตัวจริงหรือเปล่านะคะ ส่วนทางจี้ชงเองนะคะ ก็สงสัยเช่นกันว่าองค์หญิงผิงเซียนเนี่ยคนนี้เป็นตัวจริงหรือไม่นะคะ ก็เลยเปิดผ้าคลุมหน้าขององค์หญิงผิงเซียนคนนี้ออกนะคะ จากนั้นจี้ชงก็รีบออกไปสืบหาความจริงเช่นกันค่ะ พอจี้ชงไปแล้วนะคะ นางเอกของเราค่ะ หม่าไจ่ชิงก็ก่อเรื่องอีกค่ะ นางก็กลับไปยังห้องโถงนะคะ ที่กระโจมจัดเลี้ยงอีกนะคะ แล้วก็กลับไปก็ได้พบกับโป๊หวังนะคะ ทั้งคู่ก็แบบ ดันไปแบบจับนะคะ ไปสัมผัสกับผ้าคาดเอวนะคะ ที่เขาเตรียมไว้2อันตอนนั้น เพราะว่าเป็นเทศกาลพอดีนะคะ มันเป็นประเพณีโบราณตามความเชื่อของชาวซีตันนะคะ ว่าใครที่ได้จับผ้าคาดเอวในวันเทศกาลนี้แล้วอ่ะ คู่นั้นก็คือคู่กันนั่นเองค่ะ และทั้งคู่อ่ะก็ต้องนำผ้าคาดเอวนะคะ ไปคาดให้กับคนที่เป็นคู่กับเขาค่ะ แสดงถึงความแบบมีโชคชะตาต่อกันนะคะ ให้เป็นคู่กันตลอดไปนะคะ ทั้งหม่าไจ่ชิงกับโป๊หวังนะคะ พอได้ยินเรื่องราวแล้วก็พูดขึ้นพร้อมกันว่าปุ๊กเขินเหนิงค่ะ ปุ๊กเขินเหนิงเป็นไปไม่ได้นะคะ <laughs> ที่เขาทั้งสองคนจะมาเป็นคู่กันนะคะ แล้วก็ คาดผ้านะคะ คาดเอวให้กันและกัน แต่หัวหน้าคนรับใช้ของท่านขานนะคะ ก็พูดขึ้นว่าหากไม่ทำตามประเพณีนะคะ ท่านขานคงไม่สบายใจ ทั้งหม่าไจ่ชิงแล้วก็โป๊หวังนะคะ อยากเอาใจท่านขานอยู่แล้วนะคะ ก็เลยตกลงทำค่ะ นี้ฉากที่เอาผ้ามาคาดเอวให้ซึ่งกันและกันนะคะ ก็คือโรแมนติกเหมือนกันนะคะ ก็คือเพลงก็ขึ้นค่ะ <laughs> เพลงที่ขึ้นเพราะมากเลยนะคะ ไอ้เพลง Who Am I อะค่ะ ก็ที่แบบว่า <laughs> มายูเจียนิวชิเช <laughs> ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยววิดีโอจะปลิวนะคะ <laughs> ลิขสิทธิ์จะตามมานะคะ ก็มันก็โรแมนติกนะคะ ฉากนี้อยากให้เพื่อนๆดูกันนะคะ ตอนที่ 32 ทีนี้หม่าไจ่ชิงอ่ะเขาก็ผูกเอวนะคะ ให้กับป้อหวังนะคะ ผูกแน่นมากเลยค่ะ แบบแกล้งนะคะ หลังจากผูกเสร็จแล้วนะคะ คนรับใช้ก็พูดขึ้นว่า ต่อจากเนี้ยท่านทั้งคู่อ่ะก็เป็นคู่กันตลอดไปนะคะ ต่อมานะคะ เรื่องก็มาเฉลยว่าหม่าไจ่ชิงอ่ะวางแผนไว้ค่ะ วางแผนให้แบบหัวหน้าคนรับใช้เมื่อกี้นะคะ สาวชราหญิงชราคนเมื่อกี้ของท่านข่านอ่ะมาช่วยนางค่ะ มาช่วยนางดึงเวลาคือถ่วงเวลาของป๋อหวังไว้นะคะ แต่ก็ถ่วงได้แป๊บเดียวค่ะ คือป๋อหวังอ่ะฉลาดมากนะคะ ตอนที่ 32 เนี่ยคือป๋อหวังรู้ทุกอย่าง <laughs> รู้ทุกอย่างฉลาดสุดๆค่ะ โป๊หวังก็จับโกหกนะคะ ได้ว่าองค์หญิงผิงเซียนคนนี้เป็นตัวปลอมค่ะ ก็บอกกับหม่าไจ่ชิงนะคะ ให้ฆ่าองค์หญิงผิงเซียนคนนี้ซะ คนตัวปลอมนี้ซะ ไม่อย่างนั้นนะหม่าไจ่ชิงอ่ะมีปัญหาแน่นะคะ หม่าไจ่ชิงก็ไม่สามารถจะฆ่าองค์หญิงตัวปลอมได้ลงนะคะ ก็ร้องไห้ค่ะ ร้องไห้แล้วก็คุกเข่าลงนะคะ ขอร้องป๋อหวังนะคะ ให้ปล่อยองค์หญิงผิงเซียนตัวปลอมไปเถอะนะคะ นี่หม่าไจ่ชิงก็บอกกับป๋อหวังว่านางอ่ะไม่สามารถจะเอาประโยชน์นะคะจากชีวิตของคนอื่นได้นะคะป๋อหวังต้องการฝึกให้หม่าไจ่ชิงนะคะ มีจิตใจเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวเด็ดขาดนะคะ เขาจึงเยาะเย้ยถากถางหม่าไจ่ชิงนะคะ แล้วก็แบบปิดท้ายด้วยประโยคที่ว่าหม่าไจ่ชิง เจ้าไม่มีวันที่จะฆ่าข้าได้นะคะ นี้หม่าไจ่ชิงค่ะ ก็รวบรวมพลังใจนะคะ จับด้ามธนูค่ะ แล้วค่อยๆแบบพยุงตัวเองลุกขึ้นนะคะ นี้ผ้าคาดเอวคู่กันกับโชคชะตาอันนั้นที่เพิ่งคาดเอวกันไปนะคะ ก็หล่นลงพื้นดินค่ะ ในขณะที่โป๊หวังนะคะ เดินหันหลังให้หม่าไจ่ชิงอ่ะ หม่าไจ่ชิงก็หลับหูหลับตายิงธนูออกไปค่ะ ก็คือนางหลับตายิงค่ะ เพราะไม่อยากจะฆ่าโป๊หวังแต่ก็ต้องยิงนะคะ แต่นางก็ยิงธนูออกไปแล้ว แล้วองค์ชายสี่อะค่ะ ชูโหยเจิ้นนะคะ วิ่งเอาหน้าอกเข้ามารับลูกธนูแทนโป๊หวังนะคะ นี่องค์ชายสี่เขาก็เลยแบบล้มค่ะ หมดสติลงไปเลยค่ะ ต่อมานะคะ หม่าไจ่ชิงอ่ะก็แบบ ถูกจับตัวมาที่กระโจมโถงใหญ่นะคะ เพื่อให้ท่านข่านเยลู่อี้นะคะ ตัดสินโทษ แต่ว่ายังไม่ทันตัดสินนะคะ พอดีจี้ชงมาซะก่อนค่ะ พระรองขี่ม้าขาวมาช่วยหม่าไจ่ชิงไว้ได้ทันนะคะ จี้ชงอ่ะได้รูปวาดขององค์หญิงผิงเซียนตัวจริงมาด้วยนะคะ แล้วนี้จี้ชงก็พูดขึ้นว่า หม่าไจ่ชิงอ่ะเป็นพระราชธิดาคือเป็นลูกสาวขององค์หญิงผิงเซียนนะ ค่ะก็ถึงตอนนี้แหละค่ะแล้วก็เพลงก็ตัดจบเลยนะคะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องหวานชูก้า Love Chinese Novel and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธและศุกร์ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ